สวัสดีนะคะท่านผู้ชมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle by Lawan จากมิเชลสตาร์ Germany ค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น 9 ยูโรนะคะ Ticket for per month นะคะ ก็คือวันนี้เราได้มีโอกาสพบปะเพื่อนฝูงของคุณวิวนะคะ ที่เมือง Darmstadt นะคะ เดี๋ยวเราไปทานอาหารมื้อเย็นสไตล์คนเยอรมันค่ะ ค่ะพวกเราก็เดินทางออกจากมิเชลสตาร์นะคะไป Darmstadt นะคะ ระยะทางก็อยู่ราวๆไม่ไกลนะคะ ก็อยู่ที่ 40 กิโลเมตรนั่นเองค่ะ พวกเราก็เลือกใช้ที่ 9 Euro Ticket นะคะ เพราะว่าซื้อไว้เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเดือนนั่นเองค่ะ เราก็เลยคิดว่าสะดวกเผื่อคุณวิวเขาดื่มด้วยเลยประมาณนี้นะคะ พวกเราก็ออกเดินทางก็อยู่ที่เที่ยวเวลา 17 นาฬิกานะคะ ค่ะแล้วก็พวกเราก็ลงสถานีที่ใกล้ ร้านอาหารที่สุดนะคะ ภาพที่เห็นอยู่ก็คือคาสตาเนียนนะคะ ก็คือเป็นต้นเกาลัดทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าทานไม่ได้นะคะ อันนี้เขาจะไปทำเพื่อเป็นอาหารสัตว์นั่นเองค่ะ เรียงรายเต็มทางเดินเลยนะคะ ร่มรื่นค่ะ ค่ะในช่วงเวลานี้ก็ใกล้ 18 นาฬิกานะคะพวกเรานะคะ นัดทานอาหารมื้อเย็นกับเพื่อนๆนะคะของคุณวิวที่เคยทำงาน วิศวกรด้วยกันในช่วงเวลาทำงานนะคะ ก็ความคิดถึงระหว่างเพื่อนที่ร่วมงานนะคะ สิ่งดีๆที่มอบให้กันนะคะ วันนี้ก็ได้พบปะนะคะ ทานอาหารร่วมกันค่ะ ค่ะส่วนนี้นะคะก็คือด้านหน้าของร้านอาหารนะคะ แล้วก็ที่เรียกว่า Biergarten นั่นเองนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะจะบริเวณกว้างนะคะ กลุ่มวิศวกรของคุณดิวนะคะ ส่วนมากก็จะมานัด drink แล้วก็ดื่มนะคะ แล้วก็ทานอาหารกันที่นี่เป็นประจำนะคะ ก็เป็นที่จุดนัดพบนะคะ เวลานัดเจอกันแต่ละครั้งนะคะลานเบียร์แห่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งอาหารหลากหลายนะคะ แล้วก็บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ผู้คนก็กำลังเริ่มทยอยมากันนะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็น คอกนะคะไก่นะคะ ฟังเสียงเจี้ยวจ้าวกัน ก็ดูแปลกไปอีกแบบนะคะ ค่ะในส่วนของในร้านอาหารนะคะก็จะมีป้ายราคาบอกอย่างชัดเจนในเรื่องราคาแต่ละชนิดนะคะก็ในส่วนโต๊ะอาหารนะคะก็จะมีนะคะเมนูต่างๆให้เราได้เลือกหลากหลายเช่นกันค่ะ
War König. Und da hat er gesagt, ah, was hat er gesagt, ja, er kommt. Und dann hat er gesagt, ah, Mensch, ich hab gar nicht dran gedacht, der ist ein
ค่ะในส่วนนี้นะคะพวกเราก็ได้ถ่ายแค่อาหารมาให้เพื่อนๆพี่น้องได้ชมกันนะคะส่วนภาพต่างๆนะคะเราก็ขอเก็บไว้เป็นส่วนตัวกันนะคะ
Ja, das sind die einzigen, die wir haben. Ja, okay.
Und darum war ich jetzt gar nicht.
Ja, alles klar, danke. Ja, guten Appetit. Das gibt's ja nicht. Müssen wir alles.
Da bin ich echt der Koch, finde ich der Nuss voll.
Ich glaube auch
Wie?
Erst letztes
Ich hab
ค่ะและแล้วนะคะก็ได้เวลากลับนะคะก็ท้ายนี้นะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์นะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ติ๋วด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ